อ้าว ขวัญว่าจังใดล่ะเพื่อนเฮียนจบละบ่
จบแล้วล่ะ ได้ทำงานแล้วแต่บ่ฮู้สิเฮ็ดได้นานส่ำใด
เอ้า เป็นหยังล่ะ
โอ้ยบ่อยากเว้า เจ้านายกะจมจมระเบียบบริษัทกะจุกจิกบ่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย เข้างานซ่ากะถึกหัก บัดงานโอทีผัดบ่มีจักเทื่อ คิดไปคิดมากะปวดหัว เออ แล้วโตละเจี๊ยบคือสิได้งานดีเนาะ ได้ขี่รถใหม่ป้ายแดงเฮ็ดงานอย่างละเพื่อน
ซุมื้อนี้ระดับปริญญาตรีคือโตคือเฮาเฮ็ดงานอยู่ไสก็คือกันนั่นละตั้งแต่เฮาเข้าร่วมงานกับคุณพิชิตพิษณุภูมิ บริษัท AIA มานี่ ชีวิตเฮาก็ดีขึ้นหลาย เงินก็ได้ ชีวิตก็มั่นคง บอกตรงๆซุมื้อนี้ใครอยู่ได้
เอ้าขันสั้นเฮาก็ขอร่วมงานนำแหน่สั่น
งานขายงานบริการบ่แม่นเรื่องยากอีกต่อไป หากท่านรักความก้าวหน้าและกำลังมองหาโอกาสดีๆให้กับชีวิต เพียงท่านจบปริญญาตรี หญิงก็ได้ชายก็ดี เฮามีทีมฝึกฝนให้ ติดต่อมาที่บริษัท AIA โดยสำนักงานตัวแทน คุณพิชิตพิษณุภูมิ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ แปด แปด